แมวเห็นว่าทำงานไม่ขยับเลย เลยลุกมา นั่งหน้าโต๊ะเลย ประมาณว่าเลิกงานได้แล้ว แดดดี้ <laughs> แมว ทักทายหน่อยไหมลูก หืม แมวบอกมึงจะพูดเลยก็พูดเลย เฮ้ย ไอ้แมว แมวลูก เพิ่งได้ดูจอมขมังเวท ขอบคุณครับ อยากไปดูแมวที่ห้อง <laughs> โตแล้วหล่อเหมือนพ่อขอบคุณครับ หน้าเหมือนแมวเหรอเรา มันดิ หางกระดิก หางกระดิก นอนเฝ้าเลย ทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ โอ้ มีคนตามมาจากจอมขมังเวทเยอะเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย เนื้อเนื้อ ไม่มีอะไรครับ อวดแมวครับ <laughs> ว่าจะทำงานเนี่ยแหละ แต่เจอดัก เหมือนจะไม่อยากให้ทำแล้ว <laughs> เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยอะไรกันเนี่ย มันยังง่วงอะไรขนาดนั้นวะ ฮะ เมื่อกี้เล่นด้วยกันไปชุดใหญ่ ต้องเล่นเนี่ยแหละ เดี๋ยวต้องปลุกมาเล่นอีกทีหนึ่งสักประมาณยี่สิบนาที เพราะไม่งั้นพี่แกตื่น กลางคืนแน่ๆ นั่นแน่ ทำตาเหลือก นั่นแน่อยากหาพวกอุปกรณ์ออกกำลังกายทรงเนียบๆแนะนำทีครับ <laughs> เดี๋ยววันหลังจะพาไปดูนะครับ อุปกรณ์ออกกำลังกายเนียบๆ ตอนนี้ไม่สะดวกเพราะว่า ข้างบนเนี่ยเสื้อเชิ้ต ข้างล่างเนี่ยผ้าเช็ดตัว <laughs> จะอาบน้ำอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ว้าว ไม่งับ ไม่งับโชว์ ไม่งับโชว์ ได้โปรด นี่ไง กูว่าละ เฮ้ย นี่ ดีดีดีไม่เอา มันหยิบอะไรเอา เฮ้ยโถ่ เขายิ่งบอกน่ารักน่ารักอยู่ ฮะ ไลฟ์อยู่แล้วเนี่ย ไม่เอา งับอะไรอยู่โถ่ เดี๋ยวผ้าหลุดหรอก ฮะ อ้าว อยู่ๆก็ตื่น สังงั้น โอ้ย้ายที่นอนครับ ช่วงนี้อ่านหนังสือเล่มไหนบ้าง ช่วงนี้เหรอครับผม ผมเพิ่งอ่านหนังสือเล่มนี้ไป ศิลปะแห่งอำนาจของท่านติชนัทฮัน ดีมากเลย คือเป็นการอธิบายเรื่องของอำนาจใน มุมของตะวันออก หนังสนุกมาก ขอบคุณมากครับผม กำลังดูในจอมขมังเวท ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่ะแมว แมวทำหน้ารอหน่อยเดี๋ยว เร็ว เอาสิ นั่นแน่กระดิกหางดิกดิก สวัสดีค่ะคุณก๊อต พี่โอนบอก พี่โอมบอกทรงผมเท่สุดๆ <laughs> พี่โอมเป็นคนตัดนะ ไปอุดหนุนได้นะครับผม พี่แสดงได้กวนมากครับ ขอบขอบขอบคุณครับ <laughs> แมวสวยมาก เย็บ อยู่กับแมวต่อ แมว แมวเอ้ย โดนหนังสือดูด <laughs> เมื่อกี้อ่านออโชอ๋อออโชผมมีทุกเล่มเลยครับ แทบทุกเล่มเลยออโช อยากดูหนังสือไหมว่ามีหนังสืออะไรบ้าง ถ้าอยากดูจะพาไปดู ถ้าฝั่งนี้จะเป็นเกี่ยวกับศิลปะหมดเลย จะเป็นหนังสือการแสดง หนังสือเขียนบท แล้วก็หนังสือศิลปะ หนังสือเยอะจริงๆ อันนี้ อันนี้ นี่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นปรัชญา ตะวันตกกับตะวันออก แล้วก็ประวัติศาสตร์จะอยู่ฝั่งนู้น อยากดูออโชเหรอ โอเค พามารีวิวหนังสือแป๊บนึงแล้วกัน ด้านบนก็จะเป็นหนังสือธรรมะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกศาสนา อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นศาสนาวิเคราะห์ ก็มีแทบทุกศาสนาเลย แล้วก็จะแบ่งปรัชญาเป็นฝั่งตะวันตก ฝั่งอินเดีย ฝั่งจีน แยกกันไป หนังสือเกี่ยวกับเศรษฐกิจก็จะอยู่ด้านล่าง ประมาณนี้ แล้วก็พวก how to ทั้งหลายก็จะอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ ถ้าฝั่งนี้จะเป็นพวกนิยาย นิยายแล้วก็ศิลปะการแสดงภาพยนตร์อยู่ฝั่งนี้หมดเลย ฝั่งนี้หมดเลย แล้วก็อันนี้เป็นวิชาแมวครับ Which book is most life-changing? I think it's The Law of Success uh, by Napoleon Hill. Yeah. That book changed me a lot. <laughs> Yeah. เหมือนหอสมุด <laughs> ยังมีอีกตู้หนึ่ง อีกตู้หนึ่ง อันนั้นจะเป็นเกี่ยวกับฟิล์ม เกี่ยวกับภาพยนตร์ แล้วก็ประวัติศาสตร์โดยเฉพาะเฮ้ย แมว ไม่เอา ไม่งับ นอนเฉยๆสิ ฮะ ส่งเสียงหน่อยเร็ว โอ้ย นั่นแน่ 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 หนังสือเล่มโปรด เล่ม เล่มโปรดไม่มีนะ มีแต่ มี คือมันอ่านเรื่อยๆแหละ อืม นอนไปสิ หิวเปล่า ฮะ ให้กินช้อนหนึ่งเอาไหม เอาป่ะ ไปละไปละ ย้ายที่ย้ายที่นอน นั่นเนี่ย คือสาเหตุที่อ่านเยอะหนังสือเยอะเพราะว่า เอ่อเวลาเราเล่น เล่นบทแต่ละบทเนี่ยครับ เราก็ต้องวิเคราะห์ตัวละครในลักษณะ